มีของข้าพเจ้า
นมัตถุรัตนัตยสะขอความนอบน้อม ของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยทั้งสาม เจริญธรรมเพื่อนสหธรรมิกเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันหนึ่งวันนี้คือชีวิต วันที่เรามีสิทธิ์จะใช้สอย วันวานผันผ่านไม่หันคอย วันพรุ่งก็ล่องลอยเหมือนสายลม ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์ทั้งหลายต้องทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังนำไปเผาไฟ วันนี้นำเรื่องของนางยักษินีมากล่าวต่อ บาทคาถาที่ว่านะหิเวเรนะ เวรานิสัมมันติทะ กุดาจนังอเวเรนะจะสัมมันติเอสะธัมโมสนันตโน ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย ก็แต่ว่าเวรระงับด้วย ความ ไม่มีเวร กรรมนี้ ธรรมนี้เป็นธรรมเก่า คาถาเมื่อวานนี้กล่าวไปแล้วอธิบายแล้ว อันเวรทั้งหลายเนี่ยถ้าหากบุคคลผู้ ผูกเวรอยู่เรื่อยๆนะฝ่ายหนึ่งก็ทำกับอีกฝ่ายหนึ่งตัวนี้เวร ของตนที่ผูกไว้กับบุคคลอื่นแล้วก็จะกลับหมุนมาเจอกันโยม แล้วก็ผูกกรรมเอาไว้ จองล้างจองผ่านทุกภพทุกชาติ เจอกันไม่ได้ ต้องประหัตประหารตีลั่นฟันแทงนะทำให้เสีย หายต่างๆโดยที่ ใจของทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ที่ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ ก็จะเห็นได้ว่านางยักษินีก่อนหน้านี้ไปก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นยักษินีใช่ไหมโยม เป็นแม่เนื้อมาก่อน ชาติก่อนหน้านี้นะ แม่กวางก็ถูกแม่เสือกินลูกทั้ง3รอบด้วยกันสุดท้ายก็กินตนด้วย ก็ผูกอาฆาตพยาบาทหวังจะเอาคืน นะ ส่วนแม่เสือ นะ ก็มาเกิดเป็นกุลธิดา ก่อนหน้าแม่เสือจะเกิดเป็นกุลธิดานะหรือจะเกิดเป็นแม่เสือเนี่ยก่อนหน้าจะเกิดเป็นแม่เสือเกิดเป็นอะไรก่อน เกิดเป็น แม่ไก่ เกิดเป็นแม่ไก่แม่ไก่ก็ถูกแม่แมว แม่แมวก็มากินไข่ตรงนั้นบอกกินไข่ทั้งหลายหมดเลยนะปกติแมวจะกินลูกไก่ใช่ไหมอันนี้มันกินไข่กินตั้งแต่ไข่ตั้งแต่ว่าโกรธมาก เวรมากมากเลยแหละ แอบไปหลอยกินไข่แมว เอ้ยไม่ใช่ไข่แมวไข่ไก่ <laughs> โยมตั้งใจฟังนะ ฝนตกแล้วจะแห้งนะเครื่องในท่าทาง ไปกินไข่ไก่ไก่ก็เลยอาฆาตพยาบาท จองล้างจองผลาญให้เกิดเป็น แม่เสือนี่ไง อยากจะมากินลูก ก่อนหน้าจะเป็น แม่ไก่เป็นอะไรมาก่อนนะ เป็นแม่ไก่ แม่ไก่อ่ะก่อนหน้าจะเป็นแม่ไก่อ่ะก็เป็นหญิงหมันมาก่อนโยมเห็นไหม อีตอนได้หญิงหมันทำไมไปฆ่าลูกเขา เนี่ยเป็นต้นเรื่องนะ <laughs> ต้นเรื่องเลย ส่วนกุลธิดาก็ไปเป็นแม่แมวก็ไปเป็นกุลธิดาก็ดูฆ่าลูกอาฆาตพยาบาทนี่มันสืบ สลับ ไขว้กันไปไขว้กันมาโยมนะ น่ากลัวนะ แล้วพระพุทธเจ้าถ้าไม่เจอพระพุทธเจ้านะสองคนนี้ตั้งอยู่ตลอดกาลโยมคิดดูเหมือนกับไอ้งูเห่ากับพังพรนะทั้งตระกูลเลยเจอกันไม่ได้ใช่ไหมโยม จอนฟอนนะภาษาอีสานเฮานะ <laughs> ออกลาวซะหน่อยวันนี้นะ ภาษาอีสานจอนฟอนโยม ภาษาไทยนะแถวนี้ก็เรียกพังพร <laughs> ศัตรูกับคู่อาฆาตกับงูเห่างูทุกชนิดอ่ะก็จะสู้กันเป็นอาหารกันกินกัน นกเขา กับอีกาก็ไม่ถูกกันนะโยมนะถ้าเจอกันไม่ได้นะโยมนะเป็นเรื่องมากเลยนะ สมัยก่อนก็มีเรื่องรบกันมาตั้งแต่นู่น ในพุทธกาลนะโยมนะ ตอนกลางคืนนกกา ตายเพียบเลย หัวขาดนกเขามาตอนกลางคืนไง หยิกหัวขาดหมดเลย ตอนกลางวันอีกาได้ทีเล่นงานนกเขาตาฟางมองไม่เห็นนะโยมแกะ นะมองไม่เห็นอีกามาจิกโอ้โหนกเขาก็ตายเยอะเหมือนกัน อันนี้มันยังไงอันนี้มีมาตั้งแต่สมัยต้นกัปนะ เรื่องราวนี้ก็ผูกกันมานาน เขาจะตั้งพระราชากันเรื่องของเรื่องนะตั้งพระราชาว่าเอ๊ะใครจะเป็นพระราชาของนกนะมนุษย์เนี่ยพระเจ้าสมมุติเป็นพระราชาแล้ว นะสัตว์สี่เท้าก็สร้างนะตั้งราชสีห์เป็นพระราชาไปแล้ว ปลาก็ตั้งปลานนท์ไปแล้ว นกจะตั้งอะไรดีตั้งใครเป็นพระราชาโอ้นี่ไงนกเขา ขึมนกเขาขึมมากเลยตาโตๆอ่ะโยมรู้จักนกเขาไหม นกเขาแมวตัวใหญ่นะนกเขาอ่ะนะ หลังจะตั้งพอดีเลยอีกามาเลย นกกาก็มาเลยโยมกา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 มาถึงบอกไอ้นกเขานี่มันจะไปเป็นได้ยังไงพระราชานี่ เป็นไม่ได้หรอกพระราชาเนี่ยเพราะว่าอะไรขนาดมันไม่โกรธเนี่ยนกเขาไม่โกรธหน้าตายังขนาดนี้ถ้านกเขาโกรธจะขนาดไหน <laughs> ตอนนั้นแกเหนือแย้งนิดเดียวแกไปนะไอ้นกเขาโกรธปี๊ดขึ้นมาเลยบินตีอีกาตรงนั้นละโยมไปทั้งคู่เลยทีนี้เลยไม่ได้เป็นพระราชาเลยก็ตั้งหงส์เป็นพระราชาจ้อย <laughs> นี่ก็เป็นลักษณะนี้ผูกกันมาตั้งแต่นั้นแหละทีนี้ไม่ถูกกันมาทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ ไปอยู่ที่ อุบลนะ วัดดอนตาดไทย นกกามาเต็มบินว่อนเอ๊ะอะไรมันตีอะไรกันตรงนั้นนะพระก็อยู่บนกุฏิ บนห้องเรียนเหลียวลงไปดูอยู่ในพุ่มไม้ตะคุ่มตะคุ่มนกกาล้อม4-5ตัวโยมนะข้างบนอีก ผมมองใกล้ๆเอามันมีนกอยู่ในพุ่มไม้พุ่มไม้ตุ้มนะเข้าไปดูโอ้นกเขาโยมอีกาลุมโยมจิก มันก็ไม่กล้าออกมา <laughs> พระต้องไปช่วยโยมตัวเดียวถ้าไม่ช่วยตายแน่นกเขา นกเขาตายนกกาลุมมันมองไม่เห็นนะ ไม่ถูกกัน นั่นนี่ แล้วก็อะไรอีกหมีกับไม้ตะขอ หมีกับไม้ตะขอก็ไม่ถูกกันมา แต่ว่ามันอันนี้ไม่เล่าละนะน่าจะเกินเวลา นะแต่รู้ว่ามันไม่ถูกกันทุกวันนี้นะจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับต้นไม้นะเกี่ยวกับเทวดาแต่หมีไปผูก หมีก็ไปผูกอาฆาตพยาบาทสงสัยจะบอกต่อกันแหละถ้าเจอตะขอนะต้นตะขอจัดการเลยนะต้นไม้อื่นก็ไม่กินไม่กัดนะไปกัดแต่ไอ้ต้นนี้แหละโยมนะ ทั้งเล็บทั้งเขี้ยวทั้งอะไรหักหมดเลย ไม่ถูกกันนะถ้าไปในป่าจะเห็นต้นตะขอเนี่ยมีแต่รอยเล็บหมีเอาว่าอย่างนี้ <laughs> อ้าวนะ นั้นเวรนี่ตั้งอยู่ตลอดกับ งั้นถ้าผูกกันไปเรื่อยๆอยู่ไม่หมดไม่สิ้นสักทีนะ เดี๋ยวผู้ก่อเวรก็ก่อไปเรื่อยๆเหมือนเอาของไม่สะอาดลดของไม่สะอาด ไม่มีวันที่จะสะอาดได้ แต่ถ้าหากว่า หยุด เวรเหล่านั้น ระงับเวรด้วยการไม่จองเวรเวรก็สงบระงับได้โยมหยุดเหมือนพอจบคาถานายยักษินีก็หยุดนะโยมนะ หยุดเลยนะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เอาตัวรอดเอาลูกรอดด้วยการเอาลูกไปวาง ไว้บนหลังพระบาทของพุทธเจ้า แล้วก็ถวายลูก ไอ้การถวายนี่ไม่ใช่ นะไม่มีที่พึ่งอื่นไงโยม พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้รับนะเพราะว่าก็ห้ามรับทาสรับคนใช่ไหม แต่ในฐานะนี้พระองค์ ก็รับ ตรงที่ว่าให้เข้ามา ให้ นางยักษินีเข้ามา แล้วก็แสดงธรรมโปรด จะไม่ปรากฏว่าเด็กคนนี้ก็มาบวชนะไม่มีก็กลับไปอยู่บ้านอยู่เรือนเหมือนเดิมแสดงว่าประเพณีอย่างนี้เนี่ย เวลาที่เขามีทุกข์มีโทษมีภัยเนี่ยสมณะ หรือแม้ก็สูงสุดก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นที่พึ่งให้เขาได้โยมคงเป็นประเพณีที่คนไทยสืบทอดกันมาเกี่ยวกับการให้ลูก กับพระเวลาเด็กป่วย เขาเรียกมีแม่ซื้อใช่ไหม ภาษาเก่าเด็กร้องไห้กระจองงองแง ร้องไม่หยุดไม่มีสาเหตุเนี่ยก็จะมาให้พระผูกข้อไม้ข้อมือ เทียบกันสมัยก่อนมียาวนานมาอย่างนี้ ที่ไปที่มา แล้ว ปรากฏว่านางยักษินีพอบรรลุธรรมโยมแกก็ร้องไห้เลยนะ ร้องไห้นี่คิดยังไงโดมดูนะนางยักษินีเป็นพระโสดาบันแล้ว แต่ก่อนที่จะร้องไห้เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ เด็กเนี่ยให้เอาเด็ก ให้ยักษินีอุ้ม ผู้หญิงเนี่ยก็ ยังไงนะแม่ก็ต้องดูอยู่ใช่ไหมเป็นยังไง พอนางยักษิณีรับเด็กไปอุ้มนางก็อุ้มแล้วก็ จูบกอดโยม จูบกอดแล้วก็ส่งให้แม่เด็กคืน นี่ก็คือเป็นการระงับแล้วไม่กินแล้วนะโยมนะ <laughs> เป็นเครื่องสักขีพยานแล้วนางไม่กินเด็กแน่นอน และอย่างในใจของนางก็ไม่คิดจะฆ่าสัตว์แล้วเป็นพระโสดาบันแล้ว พอเสร็จกิจกรรมนี้ไป นางก็เริ่มร้องไห้โยม พระศาสดาก็ตรัสถามนางว่าอะไรนั่นนางก็บอกว่า ท่านผู้เจริญนี่คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อก่อนข้าพระองค์เนี่ย แม้ไม่สำเร็จก็คือยังไม่บรรลุธรรมการเลี้ยงชีวิต ก็ยังยาก อาหารพอบ้างไม่พอบ้างคือไม่พออิ่มท้องไม่เต็มท้อง บัดนี้ข้าพระองค์จะเลี้ยงชีพอย่างไรเล่า นึกถึงตัวเองอีกพระโสดาบันก็ร้องไห้ได้โยม ร้องไห้นึกถึงความทุกข์นี่แหละเพราะเมื่อก่อนนี้ฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์อื่นกินก็ยังอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง อันนี้จะไม่ฆ่าใครแล้ว <laughs> คุณธรรมในใจนะมันก็บอกว่าไม่ฆ่าใครแล้ว ไม่ฆ่าใครไม่ลักทรัพย์ของใครไม่พูดผิดลูกเมียใครแล้ว ไม่พูดมุสาไม่ดื่มสุรา นี่คือพระโสดาบันนะ 100% นะไม่ใช่ว่าพูดเฉยๆนะ ในใจก็ไม่มี แต่ว่ากิเลสก็ยังมีนะ ตรงส่วนที่ยังต้องร้องไห้ยังต้องอะไรต่างๆก็ว่ามีโทสะ อยู่ ในส่วนนั้นที่ยังละไม่ได้ ก็เลยแสดงความรู้สึกออกมา พระศาสดาก็ตรัสว่าอย่างไร บอกว่า เจ้าอย่าตกวิตกไปเลย ตรัสกับผู้หญิงที่เป็น กุลธิดาก็บอกว่าเธอจงเอานางยักษิณีเนี่ยไปอยู่ในเรือนของตนนะ ไปปฏิบัติด้วยข้าวต้มด้วยข้าวสวยอย่างดี ทีนี้แหละ จะไม่ได้กินเนื้อแล้วจะกินข้าวต้มข้าวสวย หญิงนั้นก็นำนางยักษิณีไปโยม ให้อยู่ในโรงกระเดื่อง ตอนแรกนะไปไว้ที่บ้านนั่นแหละไปที่โรงกระเดื่องก็คือที่ตำข้าว ได้ปฏิบัติด้วยข้าวต้มและข้าวสวยแต่เพราะว่าเวลาเขาไปซ้อมข้าวไปตีข้าวเนี่ย สากมันดังปกปกปกใช่ไหมโยมนะ สากก็ปรากฏเหมือนกับ ต่อยศีรษะ <laughs> คือมันไม่ผาสุกมันอึกทึกคึกโคม จึงเข้าไปหาเพื่อนกันอีกบอกกุลธิดาเนี่ยผู้เป็นสหายเนี่ยก็พูดว่าฉันนี่ไม่อาจจะอยู่ตรงนี้ได้หรอก มันลำบากนะเหมือนกับ สากนี่ มันดังมันก็ต่อยหัวอย่างนั้นน่ะ ก็เลยบอกว่าเอางั้น ไปอยู่ที่ไหนดีหญิงสหายก็บอกให้ไปอยู่ที่ ตุ่มน้ำก็แล้วกัน อยู่ที่ตุ่มน้ำ ไปอยู่ติมได้หลายที่นะโยมนะอยู่ที่ ตุ่มน้ำอยู่ที่เตาไฟริมชายคาแล้วก็อยู่สุดท้ายอยู่โอ้ ริมทางลงหยากเยื่อริมประตูบ้าน ก็อยู่ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆที่เหล่านี้ ไปอยู่แล้วมันเป็นยังไงต้องย้ายไปเรื่อยๆบอกว่า ตอนแรกไปอยู่ที่โรงกระเดื่อง โรงกระเดื่องนี่ มันก็ปรากฏเสียงดัง แล้วก็มีโรงสาก โรงสากก็เหมือนกันใช้คำว่าโรงสากนะ น่าจะอันเดียวกันนะ ย่อมปรากฏเหมือนต่อยศีรษะที่ตุ่มน้ำล่ะพวกเด็กก็ มาลดน้ำมาเล่นน้ำนะน้ำก็กระเด็นเปื้อนนี่นะ ลงที่บริเวณนั้นก็อยู่ไม่ได้อีกไม่ผาสุกที่เตาไฟล่ะพวกสุนัขก็มานอนโอ้อย่างนี้นี่เองไง หมามานอนโยมหมามันชอบนอนกับเตาไฟ ก็ไม่สะดวกแล้วมีหมามาด้วย ที่ชายคาแล้วก็มีเด็กมาทำสกปรกมากมายที่กองหยากเยื่อก็มีคนมาเทหยากเยื่อที่ประตูบ้านล่ะก็มีพวกเด็กชาวบ้านมาเล่นพนันเล่น หกคะแนนกันอะไรกัน โอ้มันวุ่นวาย ก็เลยไม่เอาละไม่ไปละที่ทั้งปวงที่จะให้ไปเนี่ยที่ไปอยู่เนี่ยไม่ไปละ บอกปฏิเสธไปตามลำดับนั่นแหละ นางยักษินี ตรงไหนนอจะเป็นที่พักที่สงัดได้ สหายของนางก็คิดว่าเอางี้ก็แล้วกัน ไปอยู่นู่นเลย ไปอยู่ที่นาเลยอยู่ที่สงัดภายนอกบ้าน นู่น แล้วก็นำโภชนะข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้นไปให้เลยโยม ไม่ใช่ของไม่ดีนะเอาอย่างดีนะไปให้ ปฏิบัตินางยักษินีอย่างนั้นอยู่นอกบ้าน มันก็ไม่ได้บอกก็เป็นซุ้มเป็นอะไรนะแต่อยู่เป็นที่นอกบ้านนางยักษินีนั้นก็คิดว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหญิงสหายของเรานี่มีอุปการะมากก็คิดอยู่เหมือนกันนะกินข้าวกินน้ำของเขาทุกวันเนี่ยก็คิดว่าจะตอบแทนบุญคุณเขา ตัวเองไม่ต้องไปทำมาหากินแล้วนะมีเพื่อนนะตอนแรกก็เป็นศัตรูกันใช่ไหมตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว เพื่อนเอาข้าวเอาน้ำมาให้ก็ต้องตอบแทนบ้างก็เลยบอกอะไรว่าปีนี้เนี่ย ฝนจะดีนะ ให้ทำนา ในที่ดอนฝนดีฝนตกเยอะถ้าทำที่ลุ่มข้าวเสียหายแน่น้ำท่วมข้าว เอาปีนี้ฝนแรงนะให้ทำนาในที่ ลุ่ม เพราะตอนที่ดอนเนี่ยน้ำไปไม่ถึง สมัยก่อนยังไม่มีเครื่องสูบน้ำอะไรอย่างนี้งั้นก็จะบอกแบบนี้แหละฝนดีฝนแรง แนะนำเพื่อนกุลธิดาที่ทำนานั่นแหละนางยักษินีนี่นะแนะนำ รู้ก่อนล่วงหน้าไง ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างที่นางยักษินีบอกนะ ข้าวของคนอื่นจะมักจะเสียหาย แต่ข้าวของนางนี่จะดีเนี่ย ผลผลิตออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย บริบูรณ์เด่นนี่ก็มีต้นเหตุต้นสายไปเหตุมาอย่างนี้ แต่ว่า นางยักษินีเนี่ยนะ ก็ช่วยเหลืออุปการะอย่างนี้เป็นเหตุให้คนทั้งหลายสงสัยว่าเอ๊นะข้าวของคนอื่นเนี่ยเสียหายของเธอทำไมไม่เสียหาย เขาก็บอกว่านางเลยบอกตามตรงนะนี่ฉันมีเพื่อนอยู่นะเพื่อนฉันเป็นยักษินีเนี่ยอยู่ที่นี่แหละ นางก็จะบอก นะ บอกว่าปีนี้ฝนดีฝนแรงนะท่านก็เลยทำน้ำตามคำของนางนั่นแหละ อ๋อเอาข้าวสวยข้าวต้มเป็นต้นไปให้ คนทั้งหลายได้ฟังงั้นก็เลยทำแบบบ้างโยม ที่ไร่ที่นาอะไรต่างๆในบ้านนั้นก็ดีไปหมดเลยโยม <laughs> ก็เลยจะรู้จักหลายคนนางยักษินีก็มี อุปการะแก่คนทั้งหลายเหล่านั้นแต่ทีนี้นางยักษินี ทีนี้ มีต่อไปว่า นางยักษินีเนี่ยปรารภจะทำบุญโยม เห็นคนมาเยอะได้ของเยอะไงใช่ไหมคนนู้นก็มาทำคนนี้ก็มาทำเอาข้าวเอาอะไรต่างๆมาทำ นางยักษินีเนี่ยก็อยากจะทำบุญบ้าง นางยักษินีประสงค์จะทำบุญก็เลยให้ทำฉลากโยม สลากกระพัด พวกชาวเมืองทั้งสิ้นก็พากันสักการะนางยักษินีนางยักษินีนั่นน่ะ ได้การดูแลทั้งหลายของชนทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ ผงถึงคือเป็นผู้ลาภ ถึงความเป็นผู้ที่มีลาภอันเลิศ มีบริวารมากต่อมานางก็ให้สลากกระพัดโยมคำว่าสลากกระพัดก็คือ พัดที่จับฉลากแล้วก็ถวายพระนี่นะ เป็นสลากเนี่ยปรารภตรงนี้มา อยู่ในสังฆพัดเหมือนกันใน14อย่างนั้นสลากกระพัดนะ บุญเข้าสากนะบุญสลากนี่ก็ยังได้นะสลากใกล้ๆกันมีคนบัณฑิตครูบาอาจารย์ท่าน วิเคราะห์ศัพท์มันบุญเข้าสากบุญเข้าสากอันหนึ่งก็มาจากสลากนี่แหละมีการจับสลากในการทำบุญนี่ก็ส่วนหนึ่งเป็นประเพณีที่พูดได้ว่าบุญเข้าสากในเดือนนี้ สำหรับหลายๆที่นะ ภาคอีสานแต่ภาคใต้ก็เป็นเดือน10ก็จะเป็นบุญอะไรโยม บุญอุทิศให้กับญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วนะจบเรื่องของนางยักษินีนะโยมนะ จบบริบูรณ์วันนี้แหละนะ วันต่อไปค่อยว่ากันก็แล้วกันเวลาก็ล่วงเลยพอสมควรแต่คิดว่าถ้าไม่จบเดี๋ยวโยมหน่อยจะน้อยใจ นะ พอบอกว่ารอวันต่อไปก็จะบอกแม่อีกแล้วนะไม่จบอาจารย์ลุ้นอยู่จะจบไม่จบนะ แต่ก็จบแล้วโยมวันนี้จบแล้วนะ อันนี้สมควรแก่เวลานะนำเรื่องของนางยักษินี มาให้เห็นเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของคนโบราณแม้มีโพยภัยอันตรายต่างๆก็สามารถแคล้วคลาดปลอดภัยรอดไปได้ด้วยการประพฤติธรรม หนึ่งในนั้นก็คือการ ระลึกนึกถึงคุณพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์รัตนตรัยนี่ปกปักรักษาคุ้มครองโยม คุณพุทธเจ้าเนี่ยคุ้มครองนะ คุ้มครองคนดีทั้งหลาย มีที่พึ่ง และคุณธรรมในการหัวข้อคือว่าไม่ควรจะมีเวรแก่ใครๆที่ไหน ไม่ควรจะมีเวรแก่ใครๆที่ไหนถ้ามีอยู่ให้ตัดให้ขาดนะอโหสิให้อภัยไป ถ้าผูกอีกก็เท่ากับว่าเราจะสร้างสังสารวัฏไปอีกโยมเพราะว่าการตั้งความปรารถนาจะเป็นเวรนะครับแสดงว่าเราต้องเกิดไปอีกไหมต้องเกิดอีกมาเจอกันอีกแน่นอน นะใครจะมีเวรกับเราก็ปล่อยไปแต่เราไม่ควรจะมีเวรกับใครเพราะการมีเวรนั้นจะสร้างสังสารวัฏไปอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน นะ เป็นลักษณะนี้ แล้วก็อย่าคิดว่านะ อย่าได้คิดว่านะการท่องเที่ยวไปในที่สถานที่นั้นนะได้รับความสุข นะเพราะว่ามันมีแต่ทุกข์เท่านั้นในสังสารวัฏนี้เมื่อท่องเที่ยวเป็นว่าแต่เกิดโอกาสที่ได้รับความสุขความทุกข์ก็เป็นอย่างนี้อีก นะถึงการกระทำจากคนอื่นบ้างกระทำคนอื่นบ้างสลับปรับเปลี่ยนไป ไม่หลุดพ้นจากทุกข์ไปได้ ได้รับความโศกนะเป็นที่สุดแน่นอนวันนี้ นะบุญทั้งหลาย นะ ที่เราได้ ขนขวายดีแล้วนะพิจารณาโทษในวัฏฏะสงสารนี้แล้ว ก็ควรจะเว้นจากเวรทั้งหลายทั้งปวงนะ ให้สงบระงับไป นะก็ขออนุโมทนานะกับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านผู้ขนขวายบุญประจำ ในบุญนี้เป็นตบะเป็นเดชะปรวะปัจจัยหนุนนำเพิ่มส่งให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุข นะความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพานจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทุกท่านทุกประการเทอญเจริญพร